เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่แสนสดใส วันที่น่าจะเป็นวันพักผ่อนของใครหลายๆคนนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์แรกของปี 2021 ด้วยนะ ก็พักผ่อนกันให้เต็มที่ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ครับ มาดูรีวิว skin ใหม่กัน เป็น skin สกาฉลามเมกาโลดอนอัลฟาเป็น skin เกรดเดียวกับ AK มังกรฟ้าเลยนะครับ คือแพงพอกันเลย แล้วก็สามารถเอาไปอัปเกรดเพื่อเพิ่มความสามารถได้อีกด้วย ซึ่งความสามารถของเจ้า skin เนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันค่อนข้างจะเกรียนกว่าชัดเจนครับ วันนี้แนะนำว่าดูให้จบนะครับ แล้วเดี๋ยวจะรู้ว่า skin นี้มันเกรียนยังไง ก็เดี๋ยวมาสุ่มกันก่อนเลย มาในรูปแบบของกิจกรรมหมุนวงล้อนะครับ ดูจากลักษณะแล้วผมน่าจะต้องเหมาอีกแน่นอน ก็ต้องเลือกของที่ไม่ต้องการออก 2 อย่างนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นตั๋วดาชาแล้วก็สกาฉลามอันเก่านะครับ ก็มีของใหม่ปนๆบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สำคัญอะไรเท่าไหร่ มาหมุนกันเลยครับ เริ่มที่ 9 เพชร ผมดูทรงแล้วผมน่าจะต้องล้างตู้แน่นอน ไอ้ตู้เนี้ยเจอทีไรก็ล้างตู้ทุกรอบ อ้าวได้อะไรครับ ป้าได้อะไรเนี่ย Shark ไดเป็นกล่องศพนะครับ แล้วก็ airboard แล้วก็กระเป๋า แล้วก็อันสุดท้ายก็คือไม่ต้องลุ้นนะ ประจำล้างตู้ประจำเลย เหมือนโดนล็อกไว้ยังไงก็ไม่รู้ ได้รางวัลหายากเมกาโลดอนอัลฟานะครับ ซึ่งที่ได้รับมาเนี่ยมันเป็นแค่ skin ร่างแรก เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปอัปเกรดกันอีก ซึ่งใครที่กดไปไม่กี่ครั้งแล้วได้เจ้า skin ปืนอันเนี้ย ก็ต้องบอกเลยว่าอย่าเพิ่งดีใจไป อย่าเพิ่งดีใจไป แนะนำว่าให้หนีไป หนีไปไกลๆ ผมรู้สึกว่าคนที่ใช้ ID ไก่สุ่มตู้เนี้ยมันจะออกง่ายนะครับ เพราะว่าเขาต้องการให้คนที่ไม่เคยได้ของดีๆ ไม่เคยเติมตังค์เนี่ยรู้สึกว่ามันได้ง่าย และเดี๋ยวเราจะต้องเอาเจ้าปืนอันเนี้ยไปอัปเกรดกันต่ออีก นั่นแหละนรกของจริงนะฮะ ซึ่งในการอัปเกรดเจ้า skin สกาฉลามเมกาโลดอนอัลฟาเนี่ยแม่ชื่อจะยาวไปไหน เราจะเป็นจะต้องใช้หินโทเค็นแบบใหม่ในการอัปเกรดนะครับ ไม่สามารถใช้หิน AK ของเดิมมาอัปเกรดสกาได้นะ เราต้องไปซื้อหินในร้านค้านะครับ จากเลเวล 1 ไปถึงเลเวล 7 เนี่ย จะใช้หินทั้งหมด 1,450 ก้อน ซึ่งผมก็ได้ไปทำการสุ่มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปซื้อกล่องสุ่มเปิดไปจนครบ 1,450 ก้อนเป็นที่เรียบร้อย ใช้เพชรไปทั้งหมด 11,600 เพชรนะครับ เฉพาะค่าหินนะ 11,000 เพชร เตรียมไว้ 12,000 อ่ะคุณผู้ชม แต่แนะนำว่าให้ไปซื้อในร้านค้าจะถูกกว่ามาซื้อกดตรงจากหน้านี้นะครับ มาอัปเกรดกันดีกว่าคุณผู้ชม จากเลเวล1ไปเลเวล2เนี่ยสิ่งที่จะได้ขึ้นมาก็คือแถบชื่อสังหารสีแดงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะได้รับการอัปเกรดสถานะก็คือที่เลเวล1เนี่ยมันจะโดนลบความเร็ว reload 2แต่ที่เลเวล2เนี่ยจะโดนลบความเร็ว reload 1ซึ่งที่เลเวล2เนี่ยจะใช้หินเลื่อนขั้นทั้งหมด30 ก้อน ก็จัดไปครับ ยังไม่แพงมากนะ เพราะว่ามันแค่เลเวล2ต่อไปเป็นเลเวล2ขึ้น3ครับ ที่เลเวล3เนี่ยสิ่งที่เราจะได้ก็คือโมเดลใหม่ สังเกตว่าสกามันจะเริ่มเป็นรูปปลามากขึ้นนะครับเนี่ยมีแค่โมเดลที่เปลี่ยนแปลงเท่านั้น ซึ่งที่ขั้นนี้ก็ใช้หิน 60 ก้อน ก็จัดไปครับ ต่อไปเป็นเลเวล4ที่เลเวล4เนี่ยสิ่งที่จะได้ก็คือเอฟเฟกต์ปะทะ คือเวลาเรายิงศัตรูเนี่ยมันจะมีรูปฟันฉลามแงบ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 เนี่ยเห็นไหมแล้วก็จะได้รับการอัปเกรดสถานะก็คือที่เลเวล3มันจะลั่น1แต่ที่เลเวล4เนี่ยมันจะลั่น2แสดงว่าที่เลเวล4เนี่ยปืนจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งที่เลเวล4จะใช้หินทั้งหมด120 ก้อน ก็จัดไปครับ มากันที่เลเวล5ครับ สิ่งที่จะได้เพิ่มขึ้นมาก็คือเอฟเฟกต์ยิงเนี่ยมันจะมีแสงตรงปากกระบอกปืนแบบนี้นะครับ แฟบแฟบแฟบ ก็ดูเท่ดูแพงขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง แล้วก็ได้เอฟเฟกต์สังหาร คือเวลายิงศัตรูตายก็จะมีฉลามกระโดดขึ้นมางับแบบนี้นะฮะ แม่มันดูเหมือนกับปลากระป๋องกระโดดขึ้นมาจากซอสมะเขือเทศยังไงก็ไม่รู้ ใช่เลยเนี่ย ที่เลเวลนี้จะใช้หินโทเค็นทั้งหมด 240 ก้อนนะครับ ก็จัดไปครับ มาต่อกันที่เลเวล 6 ครับ ที่เลเวลนี้เราจะได้ความสามารถเพิ่มขึ้นมาอีก 2 อย่าง นั่นก็คือโมเดลใหม่ คือรูปทรงก็จะเฟี้ยวจะเฉี่ยวขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึง และก็ความสามารถในการปลดล็อก ability ลดความทนทานของเกราะกับหมวกอย่างรวดเร็ว พูดง่ายๆก็คือมันสามารถทำลายเกราะได้ไวมากใครที่คิดจะอัพ skin กระบอกนี้นะ ผมแนะนำว่าอย่างน้อยก็ควรจะอัพขึ้นมาให้ถึงเลเวล 6 นะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้ใช้ความสามารถที่โคตรเกรียนของเจ้า skin นี้เลยครับ ก็จะใช้หินอยู่ที่ 400 ก้อนในการอัปเกรด ก็จัดไปครับ และที่เลเวล 7 ร่างสุดท้ายสิ่งที่จะได้รับในเลเวลนี้มันจะออกไปในทางโชว์เท่โชว์หล่อซะมากกว่านะครับ ต้องใช้หิน 600 ก้อนในการอัปเกรด และจะได้รับโมเดลใหม่ ก็จะมีเอฟเฟกต์มากกว่าทุกร่างเลย แล้วก็มีฉลามวิ่งอยู่ข้างๆ แบบนี้ด้วยนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่จะได้ก็คือท่าทางพิเศษหรือว่าท่าเต้นนั่นเอง เราสามารถที่จะเรียกสกาออกมาแบบนี้ได้ครับ ฟืบ นี่ เสร็จแล้วก็กวักมือแงบแงบ <laughs> มันจะกวักมือทำไม สมมุติยิงศัตรูได้ใช่ป่ะ ก็เรียกสกาออกมาโชว์เหนือ นี่ แล้วก็กวักมือ แงบแงบ <laughs> กวักมือเพื่อ ซึ่งท่าเต้นเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในหน้านี้เลยนะครับ เราสามารถเลือกใส่เลือกถอดได้อิสระเลย คือไม่จำเป็นต้องถือ skin SCAR กระบอกนี้ก็ใช้ท่าเต้นได้นะครับ มาสรุปรวมค่าความเสียหายในวันนี้กัน เฉพาะ สุ่ม skin SCAR ในวงล้อเนี่ยใช้ไป
Time to slice and dice.
1,582 เพชร และก็สุ่มหินอัปเกรดอีก 1,450 ก้อน ใช้ไป 11,600 เพชร
Time to slice and dice.
รวมทั้ง2อย่างแล้ววันนี้ผมใช้ไป 13,182 เพชร หรือคิดเป็นเงินจริงก็ประมาณ 3,600 บาท 3,600 บาทเท่านั้นเองฮะ คุณผู้ชมใครจะสุ่มใครจะซื้อก็คิดดูดีๆนะฮะ มิเช่นนั้นแบงค์พันสามใบอาจจะปลิวไปเช่นนี้ <laughs> ส่วนรอบนี้ดูดีๆนะครับ บอกเลยว่าเป็นทีเด็ดของ skin สกาฉลามกระบอกนี้เลย เดี๋ยวผมจะทดสอบความสามารถในการลดค่าความทนทานของเกราะนะครับ โดยผมจะใช้สกาฉลามกับสกาไททันดำเนี่ยยิงอัดเข้าไปที่เกราะ 3 เรามาดูความแตกต่างของปืน2 skin นี้กันครับ เริ่มครับ ตอนนี้สังเกตว่าสกาฉลามเกราะแหกไปแล้วนะครับ ส่วนสกาดำเกราะเพิ่งจะแหกตามหลังครับ ต่างกันชัดเจนเลยนะ ถ้านับเป็นจำนวนนัดเนี่ยสกาฉลามจะยิงแค่ 8 นัดเกราะ 3 แตกนะครับ ส่วนสกาดำเนี่ยต้องยิงถึง 16 นัด โอ้โห ต่างกันเท่าตัวนึงเลยนะครับเนี่ย ทีนี้เรามาลองยิงใส่หมวก2กันดูบ้างครับ จะเห็นว่าสกาฉลามยิงนัดเดียวหมวกบินนะ แต่ว่าสกาดำเนี่ยต้องยิง2นัดหมวกถึงจะบินนะครับ โอ้โห ต่างกันชัดเจนนะคุณผู้ชม มาลุยกันดีกว่าคุณผู้ชม วันนี้บอกเลยเจอใครเดี๋ยวผมจะยิงให้เกาะเกิดหมวกเหมิกกระจุยกระจายให้หมดอะ เล่นให้คุ้มค่าตัวซะหน่อย 3,500 เป็นเหตุสังเกตได้ ไม่ได้ถูกเลยนะเนี่ย 3,500 เนี่ยถ้าเป็นน้องๆหนูๆนี่เอาไว้กินข้าวเนี่ยวันละ100ก็ 1,000 3,500 นี่ได้เป็นเดือนเลยนะ ไม่ใช่น้อยเลยนะครับ จะว่าไปนี่เกาะสวรรค์ใหม่ด้วยใช่ไหมเนี่ย ผมก็เพิ่งอัปเดตได้วันเดียวเองนะครับ ยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เลย วันนี้ก็ต้องลงมาอัดคลิปซะแล้ว ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็อาศัยวิ่งมั่วๆนัวๆไปเรื่อยๆ คือเมืองมันก็อยู่ตำแหน่งเดิมนั่นแหละ แต่ว่าพวกสิ่งปลูกสร้างอะไรทั้งหลายมันจะเปลี่ยนแปลงนะครับ พวกของตกแต่งเนี่ยจะเปลี่ยนเยอะหน่อย เดี๋ยวเล่นสักพักหนึ่งก็น่าจะชิน เฮ้ย นั่นมันปืนที่เราตามหาสกา มาเลย เปิดก่อนเลยอ่ะกลางมุ้งเหรอ กลางมุ้งเหรอ กลางมุ้งเหรอเราอ่ะหืม กลางมุ้งแข่งกันเหรอเราอ่ะ มุ้งยี่ห้ออะไรนี่ทำไมขาดไวจัง เก็บกระสุนเติมกระสุนก่อนยังไม่หมดนะ เมื่อกี้มีคนลง บ้านข้างล่างเนี่ย ทิศโรงงานเนี่ยเห็นตี้นึงอ่ะ น่าจะอยู่ในบ้าน ระวังตัวด้วย เฮ้ย เดี๋ยว แจ็คกี้ เป็นลมแดดบอ ยิงเพื่อนผมเหรอหืม ไปโดดใหม่ เฮ้ย เอาเอ้ย เอา พลเสบียง มันต้องอย่างนี้ โอ้โห บอกเขาไปโดดใหม่ ผมเนี่ยเกือบไปโดดใหม่แล้ว หันไปยิงเจอสวนเฉยเขาอยู่ในมุ้ง เลือดไม่เต็มด้วยเมื่อกี้ เกือบแล้วไหมล่ะ skill พี่โดนี่มันเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากจริงๆนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเรากดใช้ให้มันถูกจังหวะเนี่ย ป้องกัน damage ได้แถมยังยิงสวนออกมาได้อีก อย่างเกรียน ไอตัวนั้นหมดประโยชน์ไปเลยอะไอตัวที่ ไอฉีดสเปรย์ลงพื้นอะ ชื่ออะไรนะ ที่ยิงสเปรย์ลงพื้นแล้วมันจะกันความเสียหายอะ ชื่ออะไรไม่รู้ลืมไปละ ตัวผู้หญิงอะนี่เดี๋ยวมาดู skin กันก่อน skin ใหม่ราคา 3,000 3,500 พี่ว่าไง คือพออยู่ในเกมเราก็ไม่ได้เด่นอะไรเท่าไหร่นะครับ สีแดงมันดูจืดๆไปหน่อย มันน่าจะแป่นกว่านี้นะ ที่เด่นจริงๆน่าจะเป็นแค่รูปทรงเนี่ยแหละ รูปทรงมันเป็นแบบเหมือนปืนปะทูอัปเกรด นี่ดูท่าเต้นเลเวล 7 เรียกสกาออกมา ฟ้าบว้า แล้วก็กวักมือ แงบแงบ <laughs> มันกวักมือเพื่ออะไรผมงงมากเลยเนี่ยคุณผู้ชม กวักมือทำไมอะเรียกศัตรูเหรอ ไปต่อดีกว่า ไปต่อไม่รอแล้วนะวันละเมืองสองเมือง บิมานี่ก็เปลี่ยนไปพอสมควรเลยนะครับ เมืองนี่มันแลดูแบบ country ขึ้น มีคนนะนะกลางเมือง มันมีจุดขึ้น สับยิงไป1ชุดเห็นป่ะเวลาเรายิงไปที่ตัวศัตรูมันจะมีจุดแดงๆขึ้นนะครับจริงๆมันคือเขี้ยวฉลามนะเดี๋ยวดูดีๆนะ โชว์เขี้ยวฉลามงับหัวแตก เพื่อนมาซ้อนอย่างไวเลย ซ้อนไวเหรอ ไม่ให้ดึงนะ ไม่ให้ดึงนะอุ้ย หลังมา หลังก็มาหน้าก็มี ชอบเข้าหลังเหรอลองมาล่วงไปดิ บนหนึ่ง ยิงใครไม่ตายจริงๆถ้าไม่ติดหัวนี่แตกยากพอสมควร damage เป็นพอกับสกาดำสกาชมพูเลยคุณผู้ชม มันต่างก็แค่เรื่องการทำลายเกาะ แล้วก็เอฟเฟกต์ เฮ้ยเต็นท์ก็มาเหรอ เดี๋ยวนะผมเริ่มจะงงแล้วมันกี่ทางครับเนี่ยอยู่บ้านบน เล็งไม่ได้ไอ้ฝั่งนี้ก็มาผมว่ามันไม่ใช่ตี้เดียวแล้วแหละ มันเกิน4นะเนี่ย หัวแตก เนี่ยต้องดึงหัวช่วยนะครับถ้ายิงตัวเขาไม่ร่วงจริงๆซูมได้เราต้องเล็งหัวเฮ้ย ขวาโดนโถมไปช่วยเพื่อนก่อน ผมว่ามี3ตี้อะเมืองเนี้ย ชอบโถมเหมือนเราอะ ชอบโถมเหรอ ชอบโถมเหรอเนี่ยเห็นป่ะคุณผู้ชมมันจะเป็นรูปฉลามโผล่ขึ้นมางับ ใครนั่งแอบ กลางมุ้งเหรอ กลางมุ้งเหรอเอากลางมุ้งเหรอ หัวโผล่มุ้งนะเราอ่ะ อีกตัวหนึ่ง ในบ้าน ในบ้านในบ้านในบ้านตัวนี้ ในบ้านเหรอ ในบ้านเหรอ หมดตี้ เยอะจัดมึนหัวแล้วเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลัง ผมว่า skin เนี้ยเวลาใช้งานจริงอ่ะมัน ใช่เจาะเกราะนะ ข้างหน้าคนหนึ่ง หลังไอวอล กองมุ้งของเราอ่ะกองมุ้งเหรอ กองมุ้งเหรอกองมุ้งเหรอ แม่เจอมุ้งทีไปไม่เป็นเลยผม มันเจาะลำบากมันหนากว่าไอวอล มันต้องดันและจังหวะนี้ เบื่อแล้วลูกอมอยากอมลูกปืน snipe เหรอเราอ่ะ sniper เหรอเราอ่ะเจอระเบิดสูตรเตี๋ยวหน่อยไหม ระเบิดสูตรเตี๋ยว เอาไปอีกลูกเควียงกลับอ่ะเควียงมาเควียงกลับมาเด็ล้มหนึ่ง เอาไปอีกลูกพี่มีเยอะ สวย คาบุกิเหรอ คาบุกิ คาบุกิอ๋อ เดี๋ยวเจอคา เดี๋ยวแจ็คกี้โดนนี่หว่าโมตโม รีบมาช่วยก่อน sorry โมตโมอยู่ไหนอะ หัวนะหัวนะตัวนี้เหรอ หลังไอ้วอตัวหนึ่ง เฮ้ย ตรงนี้มาไง หัวแตก จะช้าต่อเราอ่ะ หืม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 เอ้า หมดแล้วเหรอ กำลังมันเลย กำลังยิงมันๆเลยลืมดูคนแม่ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับ skin สกาฉลาม Megalodon skin นี้ออกมาเนี่ยผมบอกเลยว่าสายฟรีอยู่ยากนะครับเพราะว่าสายเติมเนี่ยได้เปรียบแบบเห็นได้ชัดเลยยิงไม่กี่ทีที่เกราะปลิวเลยนะครับแต่ว่ามันก็พอมีทางแก้อยู่นะฮะคือให้เราใส่โปลิงมันจะช่วยป้องกันเกราะแตกได้นะครับแต่ว่าก็อีกอ่ะถ้าเกราะแตกขนาดนั้นก็ต้องพกที่ซ่อมติดตัวไว้แล้วก็เสียเวลาซ่อมอยู่ดียังไงสายเติมได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ skin นี้ผมว่าถ้าเอาไป combo คู่กับไฮยาโตะก็จะยิ่งโหดขึ้นไปอีกแบบที่ผมเล่นให้ดูในวันนี้นะครับยังไงก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันว่าจะสุ่มมาใช้หรือเปล่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ